สวัสดีวัยรุ่น เอฟ ซี ทุกคน มาพบกับช่อง Donut Rider นะสำหรับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะครับผมเราจะไปออกล่าเสื้อแจ็คแปปโฮ โอ้โหหมาหมา มาดูกันนะว่าวันนี้ผมจะเจอแจ็คแปปโฮหรือเปล่า นะครับผมเขาบอกว่าเขาจะมาแจกเสื้ออยู่ริมสระนะครับ ก็คือสระที่เขา ขี่มอไซค์ลงไปนะ สระที่แบบแจกมอไซค์อ่ะ ว่าดูกันว่าเราจะเจอไหม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปทันหรือเปล่าด้วยนะครับก็มาลุ้นดูกัน วันนี้ก็มาแบบสภาพบ้านๆเลยนะ กางเกงขาสั้นมาเลยวันนี้ อ่า เอาจริงก็โคตรร้อนเลยนะ อาจจะต้องแบบทำเวลานิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ผมก็กลัวผมไปไม่ทันนะจริงๆอยากจะขับรถยนต์มาแหละเพราะว่ามันร้อนมากอากาศอะ อากงอากาศนะมันร้อนจริงๆนะฮะก็เลย เอาเป็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว นะครับ จริงๆก็เหมือนเหมือนจะใกล้นะทุกคนแต่มันก็ไม่ใกล้หรอก ไกลเหมือนกันนะ เพราะว่ารถติดแต่ถ้าแบบ รถไม่ติดอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปแบบชิวๆได้ชิบหายแล้วกูไปไงวะ ไม่เป็นไร ทำเป็น ไม่หลบให้ผมก็จะมุดวะ โคตรร้อน พยายามกำกับปล่อยไหลนะเพราะว่า คือ รถมันใช้รอบสูงอะทุกคนแล้วเครื่องมันร้อน เออแปลกว่ะ เพราะแบบเรากำคลัตช์ปล่อยไหลใช่ไหมรถมันก็ ไม่ร้อนนะ ว้า ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่คลองอะไรไม่รู้อะ แต่คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว ใช่ไหมเนี่ยมาถูกที่หรือเปล่าไม่รู้ หมาอย่าไล่นะ อย่านะเว้ย โอ้โหดูนะใหญ่มาก ชุมชนเล็กด้วยแล้วรถเราก็เสียงดังชิบหาย นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ พอรถมันเสียงดังใช่ไหม เด็กจะข้ามถนนมันก็แบบ มองก่อนนะครับ เออ เด็กจะข้ามถนนถนนโหกำลังย่างเลยวัยรุ่น โอ้ย กูจะมาตามหาแจ็คแปปโฮ เฮ้ยซอยไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว มันมีสองซอยป่ะ มาผิดทางหรือเปล่า มาผิดทางหรือเปล่า โอ้ย มาถูกทางไหมเนี่ย มาถูกทางแล้วทุกคน นี่แหละตรงนี้แหละโอ้โหวัยรุ่นแม่งมาเต็มเลยว่ะชิบหาย เฮ้ยเราเพิ่งเคยมาเนี่ย กูจะมาจอดถ่ายรูปตรงนี้ครับ นี่เลยครับโคตรสวยเลยครับวิว วิวโคตรสวยเลยนะ กูจะมาหาแจ๊กแปปโฮ <laughs> มีแต่คนตกปลา คนมาเต็มเลยอะทุกคน คนมาเต็มเลย เราคงไม่ทันหรอก ถ้าแบบแจกจริงๆอะ เออไม่ทันเลยจริงๆ เรามาถ่ายรูปกัน คนเต็มเลย <laughs> ออกล่าแจ็คแปปโฮแน่เลย เนี่ยอันนี้คือบ่อน้ำที่เอารถมาทิ้งนะ บ่อนี้แหละ ขึ้นยังไงกูเนี่ย ว้า โอเคนะแล้วก็มาจอดเช็คอินกันเป็นที่เรียบร้อย ไปยังไงต่อทีนี้ โอ้ยวิวอย่างสวยนะ ไม่เคยมาที่อะไรแบบนี้เลย นะฮะ
เอาละครับทุกคนมองไปทางขวามือนะครับก็จะเห็นบริเวณลานกว้างๆตรงนี้นะจากที่ผมได้ไปดูคลิปมาแล้วก็คือแจ็คแปปโฮเขาได้มาจอดรถแจกกันบริเวณตรงนี้เลยนะครับสรุปแล้วเสื้อไม่พอแจกนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แล้วก็เด็กๆน้องๆหนูๆนะตามมาเยอะมากนะเขาน่าจะมากันประมาณห้าโมงกว่าๆซึ่งเราอาจจะมาไม่ทันนะครับผมหรือเขาอาจจะมาตอนหกโมงกว่าๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ถือว่าได้มาแล้วนะฮะแต่อาจจะด้วยเรื่องของเวลานะครับทำให้ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกับแจ็คแปปโฮนะครับไว้โอกาสหน้านะถ้าเขาจัดกิจกรรมเดี๋ยวเราจะออกไล่ล่ากันต่อนะครับ
ตัวแรงว่ะ นะดูเบิ้ลเนี่ย <laughs> เบิ้ลใหญ่เลย <laughs> อันนี้คือร้านอาหารนะใช่ป่ะหรือว่าหมู่บ้านไม่รู้ วิวโคตรดี ดูดิ คนแม่งวนหาแจ๊กแปปโฮนะดูดิเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะ กลับกัน ดูดิดูดิเห็นไหม คนวนหาเต็มเลยอันนี้มันหกโมงกว่าแล้วนะ <laughs> โดนหลอกแล้ว ไม่รอด้วยแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ร้อนไม่ใช่อะไร โอ้ย ขาก็จะไหม้ ดูดิวนหากันใหญ่เลยอะ ชิบหายแล้วหลงทางอีก เป็นไงวะเนี่ย โอเคนะทุกคนกลับมาซอยเดิมนะครับ สรุปเรา ไม่เจอแจ็คแปปโฮนะ อีกอย่างคือตอนแรกก็ว่าจะรอนะแต่ไม่รอดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเราต้อง <laughs> มีอะไรต้องกลับไปทำ <laughs> เออ ต้องกลับบ้านไปทำภารกิจหลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่รอนะให้น้องๆรอไปเพราะว่า น้องแม่งมาเยอะมากนะเด็กๆวัยรุ่นมาเยอะมาก ตามที่เห็นกันเมื่อกี้นะครับ วนแล้ววนอีกนะ น้ำมันหมดถังแล้วมั้ง วนไปวนมานะ <laughs> โอเคนะคลิปนี้เราไม่เจอแจกแปปโอ นะครับผม ไงก็ ไม่เจอก็เฟลไปพร้อมๆกันนะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับ Donut Rider ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ นะ วันนี้สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ